สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Easy Teach Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ ทำนัดประชุมล่วงหน้านะครับ ผ่าน Google Meet ของGoogle นั่นเองนะครับผม โดยใช้เป็นตัว Google Meet เนาะโอเค ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆล็อกอิน Gmail ให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอิน Gmail ให้เรียบร้อย พอล็อกอินเสร็จปุ๊บ เราก็ไปตรงนี้ครับ แล้วก็ให้เราเลือกปฏิทินนะครับ Calendar นะครับ โอเค พอเราเลือกปฏิทินปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้เราอยากนัดประชุมสมมติวันนี้วันที่ 25 พฤษภา แต่ผมอยากนัดประชุมวันที่ 1 กรกฎาคมเราก็กดวันที่ 1 เนาะ แล้วทีนี้เราอยากนัดประชุม เวลาอะไรเวลาไหนล่ะ ผมจะลองบ่ายโมงถึง4โมงเนาะผมจะลองบ่ายโมงถึง4โมง ผมก็จะคลิกตรงนี้ครับ 1 PM ไปจนถึงนี่4โมงเย็นนะครับปึ๊บ พอเราเลือกระยะเวลาหรือ เลือกช่วงเวลาที่เราต้องการจะนัด ประชุม มันก็จะเด้งหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับ วิธีการเลือกก็ให้เราลากเมาส์ลงมาเลยนะครับ อันดับแรกเราก็เพิ่มชื่อหัวข้อเรื่อง ที่เราจะนัดประชุมนะครับ หรือหัวเรื่องนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง ผมจะตั้งหัวข้อว่าทดสอบการนัดประชุมมีต ล่วงหน้าแล้วกัน โอเค แล้วทีนี้เราจะนัดประชุมกับใคร เราต้องไปเพิ่มผู้เข้าร่วม โดยให้เราเอาอีเมลของ คนนั้น หรือ เอาอีเมลของคนที่เราจะนัดประชุมไปวาง ผมมีเตรียมไว้แล้ว 4 คนนะครับ ใส่แล้วก็ enter เลย นะครับ ไปคนต่อไป จะเป็น Gmail ก็ได้ เป็น Hotmail ก็ได้นะครับ เป็นพวกของ Windows Live พวก เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Gmail อย่างเดียวนะครับเนี่ยอันเนี้ยผมจะ ใช้เมลที่เป็น Hotmail นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ เราทำนัดไปแล้ว 4 คนนะครับ อันนี้ก็คือผู้จัดก็คือเราอีเมลเรานะครับ เราทำนัดประชุมไปทั้งหมด 4 คนนะครับ ถ้าเรามีหลายคนเราก็เพิ่มอีเมลเข้าไปได้เลยนะครับ พอเรานัดประชุมเรียบร้อยก็มาดูรายละเอียดนะครับ ก็จะมีพวก วันที่ที่เรานัดประชุมเวลา แล้วก็รายชื่อผู้เข้าร่วมประชุมอีเมลผู้เข้าร่วมประชุมที่เรานัดไป แล้ว Google Meet นะครับ Google Meet มันจะสร้างลิงก์สำหรับเข้าร่วมประชุม ให้เราเองนะครับ แต่ว่ามันจะเข้าได้สูงสุด 100 คนเนาะ ถ้าเกิน100คนมันน่าจะต้องได้ซื้อแพ็กเกจเนี่ยมันต้องได้ซื้อแพ็กเกจพรีเมียม นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกกำหนดตารางนัดหมายช่วยเตือนแต่ว่าผมไม่ดูหรอก ผม จะมาประมาณนี้ก่อนเนาะดูแค่หัวข้อนี้โอเคพอเราได้รายละเอียด แบบนี้แล้วเราก็กดบันทึกนะครับ คุณต้องการส่งอีเมลคำเชิญถึงผู้เข้าร่วม Google ในปฏิทินนี้ไหมเราก็กดส่งเลยครับ พอเรากดส่งปุ๊บเมลเรานะครับเราที่เป็นคนนัดมันก็จะขึ้นสีฟ้าแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีเมลของ ผู้เข้าร่วมประชุมที่เราทำนัดไปนะครับ นะผมนัดเมลนี้เนาะวันที่1เนาะนี่มันก็จะขึ้นมาว่าการทดสอบการนัดประชุมมีตล่วงหน้า บ่ายโมงถึง4 โมงเย็น ถ้าผู้ เข้าร่วมประชุมหรือผู้ที่เรานัดไปมาคลิกดูรายละเอียดนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับมันจะขึ้น รายละเอียดที่เราทำนัดไปนะครับก็จะมีลิงก์นะครับ ก็จะมีลิงก์ให้แบบนี้นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองเข้า Gmail นะครับ มันจะเด้งไปใน Gmail เราครับอีกวิธีหนึ่งมันจะเด้งไปใน Gmail มันจะเด้งเตือนไปใน Gmail เนี่ยแบบนี้ครับ มันก็จะบอกว่าใครเป็นคนทำนัดมาเวลาไหนมันก็จะคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วเราก็ กดเข้าร่วมได้เลยเมื่อถึงเวลานะครับหรือกดลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าเราจะตอบรับเมลเราก็กดเข้าร่วมนะครับ มันก็จะ พอผู้ที่เรานัดประชุมกดตกลงเข้าร่วมประชุมมันก็จะเด้งไป มันก็จะขึ้น มันก็จะขึ้นพอเราคลิกเข้ามา แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่าเนี่ยคนนี้ตอบรับมาแล้วมันจะเป็นเครื่องหมายถูกถ้าคนอื่นตอบรับมามันก็จะเป็นเครื่องหมายถูกเหมือนกัน นะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการทำนัดประชุม ล่วงหน้าโดยผ่าน โปรแกรม Google Meet นะครับของ Google นั่นเอง นะครับผม เราทำได้หมดเลยนะครับเราจะนัดล่วงหน้ากี่เดือนกี่วันอะไรยังไงก็ได้นะครับผม สุดท้ายนะครับผมฝากทริคนิดนึงนะครับสมมติว่าเราทำนัดประชุมเนาะสมมติเราทำนัดประชุมไปแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าเขาว่างไหมหรือเขา ติดประชุม อย่างอื่นไหม ให้เรามาดู วิธีการเช็คนะครับ สมมติว่าผมจะนัดคุณเคนาบีนะครับ ให้ผมจะนัดคนนี้ สมมตินะ ให้เรามาใส่ตรงนี้นะครับวาง แล้วมันจะบอกว่าคุณเนี่ยคุณเคนาบีเนี่ย มีนัดประชุมแล้ววันไหนบ้างนะครับ มันจะขึ้นมานะครับมันจะขึ้นมา กดผิดแล้วไปละมั่วละ ก็คือมันจะขึ้นตารางมาเลยครับว่าคนเนี้ย ติดนัดประชุม อย่าง ติดนัดประชุมอยู่ติดนัดประชุมหัวข้ออื่นอยู่นะก็จะขึ้นมานะครับผมอันนี้คือเพิ่มเนาะเพิ่มที่มันจะขึ้นเป็นตารางมาเลยว่าคนนี้ว่างไหม หรือไม่ว่างณเวลานั้นๆที่เราต้องการจะทำนัด ไปนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับวิธีการ ทำนัดประชุมล่วงหน้าผ่านโปรแกรม Google Meet นะครับผม ก็วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ